สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นทางด้านไกรทองพียูผ้าใบพบกับทางด้านพรนำโชคสภูมิพัฒน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นหนึ่งสยามสเดชพันธ์พบกับทางด้านแก้วนาคาสธนบวรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สามเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดพบกับทางด้านสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด เอส พี เค สองสี่ ลายพักยกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาท เปิดให้เราเลือกตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ แล้วก็ใช้เป็นข้อมูลได้นะครับเพราะว่าที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน โดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสามออมน้อย รายการศึกมวยวันนี้เปิดมาก่อน วันชกเป็นอาทิตย์เลยนะครับเราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเหรียญหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอไฟที ไหลต่อได้รองไปทางไหนเราจะรู้เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้และก็ที่สำคัญตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะเมื่อเช้านี้ไกรทองมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดพรนำโชคมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ลดไป ศูนย์จุดสี่ หนึ่งสยามมาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่าพิกัดแก้วนาคา มาหนึ่งร้อยเก้าจุดหกลดไป ศูนย์จุดหก เพชรมงคลมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดเอกลักษณ์มาเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ เพชรฤทธิ์มาหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสองลดไป สองจุดสอง ลดไปโลหนึ่งส่วนสิงห์ดำมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นไก่ทองเป็นต่อห้าสี่ หนึ่งสยามกับแก้วนาคาหนึ่งสยามเป็นต่อสิบเอ็ดแปดเพชรมงคลเอกลักษณ์เอกลักษณ์เป็นต่อสามสองเพชรฤทธิ์กับทางด้านสิงห์ดำเรทเปิดมาใหม่ๆเพชรฤทธิ์เป็นต่อห้าสี่เดี๋ยวนี้เหลือไข่ต่อรองนะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นไกรทองเข่าในเหนียวหนึบเดินจับเดินทีแต่ว่าการป้องกันตัวกระดูกมวยก็ยังไม่เท่าไหร่ พรนำโชคก็คล้ายๆกันหนักแรงทุกลูกประเภทนอกได้ในดีปั้มทีแข็งแข็งแข็งแรง เรื่องขยันเนี่ยไกรทองขยัน ส่วนพรนำโชคผมมองว่ามั่นคงกว่าคู่นี้น่าลงทุนรองครับมีโอกาสพลิกไปเป็นต่อข้อตัวบางทุนเอาและมีโอกาส พลิกชนะได้ด้วยผมชอบไปที่พรนำโชคสอบบุมิพัฒน์คู่แรกเปิดหัวมาเป็นมวยที่น่ารองครับ คู่ที่สองหนึ่งสยามสอเดชพันธ์หนักแรงกระดูกเป็นรองนะครับแต่ว่าร่างกายดีได้ใหญ่ได้ยาวเชิบแก้วนาคาแก้วนาคาเนี่ยแข้งเนียนฉลาดหลักเหลี่ยมดีซ้อมทีมงานผู้จัด ฝีมือดียอดเยี่ยมคู่นี้มวยอาวุธหนักแรงเขาในเหนียวหนึบอย่างหนึ่ง สยามเป็นต่อไม่ดีหรอกนะครับ แก้วนาคานี่เป็นมวยฝีมือดีฉลาดรวดเร็ว คู่นี้ต้นๆต้องไปก่อนจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายคู่นี้ลงทุนลงไปที่แก้วนาคานะครับ คู่ที่สามครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ปากกากยอผู้ส่งพลังเตะขาต่อยหมัดเดินฉับเดินทีรุนแรงทุกลูกเจอกับเอกลักษณ์เอกลักษณ์ในประเภทนอกได้ในดีอาวุธคมทุกลูกหนักแรงมั่นคงร่างกายพอๆกันคู่นี้ผมชอบที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมนคู่ของรายการวันนี้ครับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนกเขาพอหอมกลิ่นสูงยาวเขาแหลมแชมป์ช่องเจ็ดสีครับซ้อมอยู่พีเคกับเสียแขก นักชกจากบุรีรัมย์ พบกับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องตัวนี้ซ้ายเนียน แข้งหนักแรงฉลาดรวดเร็วเดชเปิดมาใหม่ๆเพชรฤทธิ์เป็นต่อห้าสี่เดี๋ยวนี้เหลือใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่สิงห์ดำนะครับต้นต้นไปก่อนแน่นอนแข้งเนียนซ้ายเนียน มันหนักศอกคม จะพลิกแพ้คือพลิกแพ้ลูกขวางลูกเข่าในปลายๆแค่นั้นเองเข้าแล้วยังบอกตัวบางทุนนะครับหน้าลงตัวรองไปที่สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องสรุปมวยรับมวยชอบวันนี้นะคู่แรกนั้นชอบไปที่พรนำโชคเป็นมวยที่หน้ารอง คู่ที่สองชอบไปที่แก้วนาคาหน้ารองเช่นเดียวกัน คู่ที่สามชอบไปที่เอกลักษณ์สอสมานคาเมนปิดท้ายรายการด้วยสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องเป็นมวยที่น่ารองครับฝีมือดีไปก่อนแน่นอนเข้าแล้วยังบอกตัวบางทุนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ